รายจ่ายเยอะมีโอกาสของการทะเลาะกับคนใกล้ตัว และถ้าเกิดท่านใช้รถใช้ถนนครับเป็นดวงของการที่เกิดอุบัติเหตุครับและเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะครับความรัก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่นอกสถานีครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับไม่ใช่อะไรนะครับ ผมมาทำธุระครับ แล้วก็พอดีต้องถ่ายดวงรายสัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับ EP นี้เป็นดวงรายสัปดาห์ครับ พยากรณ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนครับ เผลอแป๊บเดียวเข้าปลายปีแล้วนะครับ ใครที่มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออก มาดูดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์โจครับ และถ้าจะให้ดีนะฮะ มาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์โจ ปรึกษาหาทางออกชีวิตทำอะไรดี งานเป็นแบบไหนอย่างไรความรักเป็นแบบไหนอย่างไร สุขภาพโชคลาภมาปรึกษาอาจารย์โจครับมีคำตอบครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมดวงรายสัปดาห์ครับอาจารย์โจฝากกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้ Facebook ปิดกันมากๆครับเพราะฉะนั้นการแชร์ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันแล้วก็เป็นการเปิดการมองเห็นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับไม่ว่าจะเป็นทาง Line Official ครับทาง TikTok ทาง IG ทางแฟนเพจนะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับเอาละฮะฝากร้านเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปรับชมดวงรายสัปดาห์กันดีกว่าครับไปรับชมกันเลยครับนะฮะมาถึงวันแรกครับนั่นคือคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับใบแรกครับคือ10ดาบครับหมายความว่าชาววันอาทิตย์ครับอาจจะมีปัญหามีความกังวล มีความเครียด มีความไม่สบายกายสบายใจ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกิจการการงานครับดังนั้นครับ2สัปดาห์นี้ครับชาววันอาทิตย์ครับดวงการงานของท่านต้องระมัดระวังอุปสรรคและปัญหาครับการลงทุนขอเลยครับถ้าไพ่บอกแบบนี้ครับคนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนครับรวมถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับลูกค้าในช่วงนี้ครับชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังด้วยครับเรื่องของการเงินครับได้ Magician ครับการเงินแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีถึงแม้ว่าคนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องงานประจำหรือแม้กระทั่งการเรียน แต่เรื่องการเงินยังคงบริหารจัดการได้ครับเรื่องของความรักครับได้2ดาบครับเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจครับจะอยู่หรือไป2สัปดาห์นี้จะมีคำตอบสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักครับคนโสดครับต้องพิจารณากันให้ดีครับเรื่องของสุขภาพครับได้ ไพ่ที่ชื่อว่า The Strength ครับแข็งแรงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ข้อระวังครับต้องระวังเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อครับและเรื่องของโชคลาภครับได้ The Justice ครับไม่ได้โดดเด่นครับแต่ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูครับเลขนำโชคคือหมายเลข5หมายเลข9หมายเลข8หมายเลข7หมายเลข6ครับและการทำบุญเสริมดวงครับให้ขอพรพระศรีวลีขอพรพระอุปคุปนะครับจะเสริมดวงให้กับชาวอาทิตย์ดวงดีครับและอย่าลืมทำบุญนะครับทำบุญถวายสังฆทานทำบุญในวันเกิดคือวันอาทิตย์นะฮะจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้การงานราบรื่นครับและที่สำคัญครับอีกนิดนึงฮะไปถวายน้ำดื่มเลยนะครับอานิสงส์ตรงนี้ครับจะเสริมดวงให้กับชาวอาทิตย์ดวงโชคดีแล้วก็ผ่านพ้นในเรื่องของอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีครับถึงท่านที่เกิดวันจันทร์ครับใบแรกครับนี่ครับคือ10ถ้วยครับการงานของคนวันจันทร์จะประสบผลแห่งความสำเร็จความโชคดีและมีความสุขครับการงานจะมั่นคง มีความสุขขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับชาววันจันทร์อาจจะรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดเกี่ยวเรื่องงานนะแต่วันที่1พฤศจิกายนครับหน้าหนาวมาแล้วฮะส่งผลดีกับคนวันจันทร์ครับการงานดีงานประจำก็ดีธุรกิจดีการลงทุนดีการเรียนไปได้สวยแล้วก็มีความสุขครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่า10เหรียญครับการเงินของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนครับต้องบอกว่าเงินไหลมาเทมารับทรัพย์รวยแล้วรวยอีกรวยลูกเดียวครับการเงินจะมีความเจริญขึ้นครับมีงอกเงยมากขึ้นลงทุนหุ้นกองทุนซื้อขายเก็งกำไรงานออนไลน์จะได้รับข่าวดีและก็เป็นผลดีครับเรื่องความรักครับได้ King of Swords ครับหรือราชาถือดาบหมายความว่าท่านเองจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดความเป็นตัวตนของตัวเองครับอาจจะส่งผลทำให้คู่รักของท่านคนที่ร่วมชีวิตคู่กับท่านนะฮะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์และการสื่อสารได้ครับคนโสดครับช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองไปก่อนครับเรื่องสุขภาพครับได้ไพ่ที่ชื่อ6ไม้เท้าครับสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะฮะสุขภาพท่านดีมากครับและเรื่องโชคลาภครับได้6ถ้วยครับ1 2 3 4 5 6 7ได้9ถ้วยครับท่านผู้ชมเรื่องของโชคลาภมีโชคมีความสุขเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคครับด้วยอานิสงส์ของ9ถ้วยครับ1เลยครับมีเกณฑ์ที่จะมีโชคครับมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ครับเลข9คือเลขนำโชคของคนวันจันทร์ครับ29874ครับ29874ครับคือเลขนำโชคครับคนวันจันทร์ครับเสริมดวงครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญบ้านพักคนชราจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงในเรื่องของความรักให้ทุกท่านที่เกิดวันจันทร์นั้นมีความสุขมีความสมบูรณ์มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับและนี่คือดวงจากอาจารย์โจครับคนวันจันทร์ฮะอย่าลืมคอมเมนต์ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารครับใครทีมวันไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะวันอังคารครับใบแรกคือเรื่องการงานได้ Chariot ครับมีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างประเทศและมีเกณฑ์ในการซื้อรถนะฮะคนวันอังคารหรือซ่อมแซมทำนุบำรุงเรื่องของรถหรืออาจจะต่อประกันก็เป็นไปได้ครับและคนวันอังคารครับท่านครับงานใบนี้หมายถึงความสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้ฮะหมายถึงความสำเร็จงานของท่านก็จะสำเร็จไปด้วยแต่ใน2สัปดาห์ของเดือนพฤศจิกายนเหนื่อยมากๆเลยนะครับเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินนะคนวันอังคารเพราะฉะนั้นไพ่ Chariot หมายความว่าท่านอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ก็ประสบผลแห่งความสำเร็จครับเรื่องของการเงินครับอันนี้ดีงามครับได้ไพ่ที่ชื่อว่า7เหรียญการเงินไหลมาเทมาเงินสะพัดการลงทุนดีมีความสุขการเรียนก็ไปได้สวยการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องของความรักอันนี้ก็ดีงามคนโสดมีข่าวดีครับจะได้คนหน้าตามีเสน่ห์เข้ามาในชีวิตคนมีคู่ความรักก็ดูแลกันดีโรแมนติกมีโอกาสไปเที่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นคนวันอังคารความรักดีงามครับสุขภาพอันนี้ไม่ดีครับเป็นไข้ไม่สบายระวังจะเจ็บป่วยนะครับคนวันอังคารต้องดูแลในเรื่องของ สุขภาพครับเรื่องโชคลาภครับไม่ได้โดดเด่นเช่นเดียวกันครับเพราะนั้นครับท่านที่เกิดวันอังคารสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพการเสี่ยงโชคอาจารย์โจไม่แนะนำครับแนะนำทำบุญเสริมดวงครับไปทำบุญโรงพยาบาลทำบุญถวายยารักษาโรคแด่พระภิกษุสงฆ์หรือคนยากไร้ครับจะเป็นผลบุญที่เสริมดวงทำให้ท่านที่เกิดวันอังคารนั้นดวงสุขภาพแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีย่อมส่งผลดีในเรื่องของการใช้ชีวิตครับและนี่คือดวงของคนวันอังคารนะฮะทิ้งท้ายตรงนี้ครับเลขนำโชคครับคือหมายเลข4ครับ3279ครับ43279คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารครับเป็นกำลังใจให้ฮะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารดวงงานของท่านเด่นเหลือเกินนะครับมุ่งมั่นตั้งใจแล้วชีวิตจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับนี่ฮะย้ำกันอีกครั้งครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่ใบนี้นะฮะการเงินถือว่าเด่นมากได้ไพ่7เหรียญนะครับเป็นไพ่ที่มีเกณฑ์การออกรถซื้อรถใหม่ด้วยแล้วก็ได้ทรัพย์ได้เงินดีมากครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันพุธนะครับซึ่ง part นี้ครับเป็นพุธกลางวันนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับงานจะได้มีทำอะไรใหม่ๆใครว่างงานก็จะได้งานเจ้านายหรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายให้ท่านได้เดินทางไปต่างจังหวัดบ้างไปอบรมบ้างไปศึกษาไปเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ได้รับอะไรใหม่ๆนะครับถือว่าเป็นความท้าทายของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันไม่ใช่ไม่ดีฮะเป็นเรื่องที่ดีครับได้พัฒนาตัวเองครับเรื่องการเงินได้ไพ่ที่ชื่อว่า The Star เงินไปเรื่อยๆเรียงๆชิวๆไม่ได้มีปัญหานะครับมีความสุขดีเกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายนะครับเรื่องของสุขภาพครับได้ไพ่ที่ชื่อว่า6ดาบนะครับดูแลด้วยสุขภาพระบบน้ำในร่างกายดื่มน้ำเยอะๆน้ำในหูไม่เน่าการพักผ่อนไม่พอนอนไม่ค่อยหลับนะครับเครียดสะสมนี่คือไพ่ที่สะท้อนถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพครับต่อไปครับเรื่องความรักอันนี้ได้ไพ่3ดาบครับคนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาหลอกเข้ามาลวงมีคนที่มีคู่อยู่แล้วส่วนคนที่มีคู่นั้นนะฮะความรักอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้านะครับเรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมได้ไพ่ที่ชื่อว่า Hermit หรือไพ่ฤาษีครับโชคลาภของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นไม่ได้โดดเด่นครับเอาละฮะมาถึงการเสริมดวงบ้างดีกว่าครับชาววันพุธกลางวันครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญในวันศุกร์ใส่บาตรในวันศุกร์ถวายสังฆทานในวันศุกร์จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงเรื่องความรักเสริมดวงเรื่องของความไหลลื่นของชีวิตดังนั้นครับนี่ฮะจะเป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะเสริมดวงให้กับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับอาจารย์โจเป็นห่วงเหลือเกินครับสำหรับท่านที่มีคู่นะฮะยังไงก็ประคับประคองให้ผ่าน2สัปดาห์นี้ดูแลใส่ใจกันครับเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับได้แก่หมายเลข0 4 7 8 9ครับและนี่คือทั้งหมดของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันขอให้โชคดีขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะนะฮะมาถึงวันราหูบ้างครับเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับนี่คือวันพระราหูหรือวันพุธกลางคืนนะโอ้โหท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นไพ่ที่สื่อสารมาว่าไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ใน2สัปดาห์นี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของงานครับท่านผู้ชมงานของท่านเนี่ยจะมีอุปสรรคปัญหาครับนี่คือไพ่10ดาบท่านผู้ชมครับดาบแปลว่าอุปสรรคปัญหา ติดติดขัดขัดมีความวิตกกังวล งานอาจจะมีปัญหาทำธุรกิจอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะนั้นเนี่ย2 สัปดาห์นี้ใครจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่กองทุนหุ้น delay ไปก่อนเลยฮะเพราะว่าดวงของท่านจังหวะของท่านยังไม่ค่อยดีครับใครก็ตามนะฮะที่ฝืนจังหวะชีวิตทำให้ตายอ่ะได้นิดเดียวเพราะเผลออาจจะขาดทุนด้วยนะครับนี่คือเรื่องของชีวิตที่อาจารย์โจเนี่ย มีประสบการณ์นะครับในการเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนมากกว่า 9 ปี จังหวะชีวิตไม่ได้ทำอะไรก็ติดขัดอย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะชาววันพุธกลางคืน เรื่องเงินครับแก้ไขปัญหาได้ดีครับปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินจะผ่านพ้นไปครับมีความสุขขึ้นครับเรื่องสุขภาพครับมีเรื่องต้องระวังเกี่ยวกับระบบสายตาความดันหัวใจระวังเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดครับเรื่องความรักครับคนโสดครับถ้าท่านเป็นผู้ชายอาจจะเจอผู้หญิงเก่งแต่ถ้าเกิดท่านเป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายที่เข้ามาอาจจะเก่งน้อยกว่าท่านนิดนึงขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนคนมีคู่ครับช่วงนี้อาจจะขัดแย้งอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างแต่คู่รักของท่านมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความหวังดีและความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะงานเงินความรักไปแล้วนะฮะสุขภาพไปแล้วนะครับต่อไปครับคือเรื่องของโชคลาภครับโชคลาภต้องขอพรครับต้องขอพรกับองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับดวงก็ไม่ได้เด่นทางนี้แต่ลองดูแล้วกันครับกับเลขนำโชคครับนั่นคือหมายเลข79842ครับ79842คือเลขนำโชคของชาววันพุธกลางคืนเสริมดวงกันหน่อยครับชาววันพุธกลางคืนครับให้ไปทำบุญด้วยการปล่อยปลา10ตัวทำบุญสร้างวัดวาอารามซ่อมแซมทำนุบำรุงศาสนสถานที่กำลังทรุดโทรมครับจะได้เป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธกลางคืนครับให้มีดวงที่แข็งแกร่งผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้และผมเชื่อว่าครับชาววันพุธกลางวันเนี่ยจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพระราหูหรือวันพุธกลางคืนนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มนะจ๊ะวันพฤหัสครับเรื่องงานครับได้ไพ่ Queen of Cup นะฮะมีความกังวลมีความคิดมากมีแผนนั่นนู่นนี่นะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าชาวพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่วางแผนและแก้ไขปัญหาเก่งครับเพราะฉะนั้นงานประจำเอาตัวรอดได้ธุรกิจยังต้องคิดและพิจารณาวางแผนให้รอบคอบนะครับงานก็ไม่ได้น่ากังวลอย่างที่คิดและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับด้วยอานิสงส์ของไพ่ Queen of Cup นั่นเองครับเรื่องการเงินครับระวังถูกหลอกถูกโกงระวังการลงทุนที่ผิดพลาดระวังคนโกงระวังธุรกิจด้านสีเทาไม่ควรต้องไปแตะไปต้องมานะฮะแล้วก็ใครทำธุรกิจสีเทาอยู่หรือธุรกิจหลังบ้านช่วงนี้ระวังจะมีปัญหานะฮะระวังเรื่องของการถูกยืมเงินด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เล่นแชร์กองทุนอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังกระแสเงินสดให้ดีครับเรื่องความรักครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันครับคนโสดมีคนเข้ามาคุยเยอะแต่คนมีคู่ไม่ค่อยได้คุยกันต้องแยกเป็น2ส่วนนะฮะคนโสดคนเข้ามาเยอะแยะนะฮะแต่คนมีคู่ไม่ work เลยนะครับดูแลใส่ใจกันด้วยครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงฮะได้ Page of Wands เป็นไพ่ที่สื่อสารมาว่าสุขภาพของชาวพฤหัสนั้นแข็งแรงดีครับงานเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภครับได้ Temperance ฮะไพ่ถือถ้วยนั่นเองครับคนถือถ้วยมีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์ของการเดินทางขอพรแล้วได้โชคนะครับเลขนำโชคคือหมายเลข2 4 6 8 7 2 4 6 8 7คือเลขนำโชคของชาววันพฤหัสบดีสีส้มครับไปเสริมดวงดีกว่าฮะเรื่องของการเงินครับทำบุญบริจาคโลงศพทำบุญถวายเงินให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับสร้างวัดวาอารามหรือช่วยเหลือคนยากไร้ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวพฤหัสครับแล้วก็ชาวพฤหัสครับไปขอพรครับพระศิวลีจะเสริมดวงทำให้ท่านโชคดีเรื่องของการเงินนะครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์ครับวันแห่งนักคิดศิลปะศิลปินตัวจริงนะฮะคนวันศุกร์ครับเรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความหงุดหงิดใจใจร้อนตัดสินใจที่ผิดพลาดนี่คือไพ่ราชินีพระจันทร์ครับท่านเป็นคนที่วางแผนเก่งครับแต่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาและก็อึดอัดบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชายเนี่ยระวังจะมีเรื่องของกระจุงกระจิงเรื่องของ แอบแซบกันที่ทำงานอันนี้ต้องระมัดระวังนะจ๊ะแต่โดยรวมแล้วครับงานของท่านมีเกณฑ์ครับที่จะมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นครับชาววันศุกร์ครับให้ระมัดระวังเรื่องนี้ครับรวมถึงเรื่องของการเงินครับได้เด็กถือดาบการเงินมีปัญหามีอุปสรรคติดติดขัดขัดรายจ่ายไม่พอนะครับกับรายรับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันเลยช่วงนี้งานและเงินของคนวันศุกร์ต้องวางแผนครับเรื่องความรักครับท่านผู้ชมครับเป็นไพ่ดาบอีกแล้วครับเป็น5ดาบรักสามเศร้าไม่ลงตัวติดขัดมีปัญหาขัดแย้งไม่พอใจกันคนโสดก็ความรักก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้โสดไปก่อนนะฮะคนมีคู่ความรักก็ไม่โรแมนติกขัดแย้งทะเลาะกันนะฮะเรื่องสุขภาพครับได้ไพ่ดาบอีกแล้วครับได้ไพ่9ดาบครับเครียดนอนไม่หลับไม่สบายเข้าโรงพยาบาลครับคนวันศุกร์ไม่เด่นเลยทั้งเรื่องงานเงินความรักนะครับเรื่องโชคลาภครับได้ King of Cup มีเกณฑ์ครับถือว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายๆของคนวันศุกร์มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับคนมีอายุมากกว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์ได้โชคครับเพราะฉะนั้นครับคนวันศุกร์ครับถึงแม้จะมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่ได้โชคได้เงินมาแบบฟลุกๆครับเลขนำโชคคือหมายเลข0 5 1 7 9ครับ01579ครับและที่สำคัญครับการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับทำบุญด้วยการช่วยเหลือคนยากไร้ทำบุญโรงพยาบาลปล่อยปลาถวายพระประจำวันเกิดก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันศุกร์นั้นดวงดีครับช่วงนี้คนวันศุกร์ครับ2สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆไปเรียบเรียงเรียงทำใจให้สบายทำจิตให้ว่างทำใจให้สบายทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ดีครับไม่ควรเร่งรีบไม่ควรเร่งรัดตัวเองให้เร็วเกินไปนะครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ใน2สัปดาห์นี้ครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเลิฟๆจ้าถึงคนที่เกิดวันเสาร์ครับคนวันเสาร์แข็งแกร่งอยู่แล้วครับแต่เรื่องงานในสัปดาห์นี้ความแข็งแกร่งก็อาจจะช่วยคุณได้บ้างนะฮะหรือไม่ได้บ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่โดยรวมจากไพ่ครับไพ่ใบนี้คือไพ่4เหรียญความกังวลความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานอุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้ มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากครับเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้งานจะมีอุปสรรคติดขัดการเล่นก็ไม่ค่อยดีความสุขในการทำงานก็จะหายไปการลงทุนอาจารย์โจขอแนะนำครับใครที่จะขยายกิจการคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังครับรวมถึงเรื่องการเงินครับรายจ่ายเยอะมีโอกาสของการทะเลาะกับคนใกล้ตัวและถ้าเกิดท่านใช้รถใช้ถนนครับเป็นดวงของการที่เกิดอุบัติเหตุครับและเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะครับความรักอันนี้ดีงามครับคนโสดมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมโรแมนติกดีครับงานอาจจะมีอุปสรรคการเงินอาจจะมีเรื่องเครียดแต่ความรักจะมาเยียวยาหัวใจของท่านนะจ๊ะเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้เศร้าเหลือเกินเครียดเหลือเกินอึดอัดเหลือเกินระวังโรคทางใจระวังความซึมเศร้าระวังความเครียดนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีครับและเรื่องโชคลาภครับจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานโปรเจกต์แล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคเหมือนกันนะครับแต่โชคนั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง delay ไป2สัปดาห์นี้ก่อนนะรอ2สัปดาห์นี้แล้วโชคเรื่องงานเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจกำลังจะเข้ามาครับเพราะว่าท่านได้ไพ่ใบนี้ครับ8ไม้เท้านะฮะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ครับไปเสริมดวงกันดีกว่าครับคนวันเสาร์ครับคนวันเสาร์เนี่ยทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มไปขอพรพระพุทธชินราชไปขอพรหลวงปู่ทวดไปขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันเสาร์นั้นดวงชะตาเข้มแข็งขึ้นครับแล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับเลขนำโชคครับคนวันเสาร์ครับคือหมายเลข7หมายเลข5หมายเลข4หมายเลข3และก็หมายเลข0ครับ และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้ครับขอให้ท่านโชคดีดวงดีครับผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีได้อย่างแน่นอนครับแล้วคนวันเสาร์จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่คือดวงรายสัปดาห์นะครับ2สัปดาห์ของคนแต่ละวันมีดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตชีวิตจะได้มีสีสันมีเรื่องมีราวนะครับปัญหาผ่านได้แน่นอนปัญหามันแปลว่าอะไรเป็นแปลว่าสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นท่านดูดวงเนี่ยท่านรู้ก่อนรู้ดวงก่อนเตรียมตัวก่อนย่อมได้เปรียบครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์จากอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์โจด้วยนะครับขอท่านที่ดูคลิปนี้ครับจนถึงตรงนี้ฮะโชคดีรับทรัพย์รวยแล้วรวยอีกรวยลูกเดียวครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลย สวัสดีครับ